จ้าผม โอ้ จัดอุ้ยออก โอ้ใหญ่ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ มาแล้วตัวที่สี่ ตัวที่สี่ โอ้ย ใหญ่ มา โอ้ โหตัวนี้ใหญ่ โอ้โคตรใหญ่เลย อืม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่ ยกเลย เรียบร้อยบอครับเงือปลายางครับผม ปลาตัวนี้ เหยื่อหลุดไปเลย ลูกหมู